พี่เอ็มออนิว ทุกๆคนที่ได้ยินชื่อนี้คงจะนึกถึงภาพพี่เขาคนนี้ทันที ซึ่งไม่ว่าคุณจะไปแพลตฟอร์มไหน อย่างเช่น Facebook หรือ TikTok ก็คงจะได้เห็นรูปภาพพี่เอ็มออนิวในรูปแบบ skin ต่างๆ อย่างเช่นแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันใช่พี่เอ็มออนิวไหมวะ ซึ่งเกิดเป็น meme แลกเปลี่ยนของรูปสกินพี่เอ็มออนิวบนทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะ ผมเลยอยากจะลองจัดเทียร์ลิส สกินพี่เอ็มออนิวกันว่าตัวไหนแม่งจะเป็นตัว secret กันบ้าง ในคลิปเนี้ยผมก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาดูสกินพี่เอ็มออนิวกันว่าภาพไหนอ่ะเป็นงานแท้กันบ้าง ชื่อของเขาชื่อว่าลูกพี่ปริน AKA งานแท้เขาดูกันแบบนี้ ก่อนไปดูคลิปเนี้ยก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะ และส่วนใครที่กดติดตามผมอยู่แล้วอ่ะหรือเป็นน้อง love ของผมอ่ะคงไม่ต้องบอกนะ ถือว่าเรารู้มือกัน
เคครับ มาครับนี่เราจะมาจัด tier list ของ skin นะครับ ว่างานเก๊หรืองานแท้นะครับ skin แรกนะครับ เป็น skin เหมือนมีคนเคยส่งมาให้ผมดูนะ นี่พี่วรินทร์คิดว่ายังไงครับ skin นี้
โอ้ผมว่า skin ระดับเทพเลยนะ
เป็นแบบเป็น
แท้แท้งานเทพ
งานเทพเหรอ
แต่ดูปากอมน้ำแข็งผมว่างานแท้นะผมว่างานแท้
งานแท้เหรอแต่ผมอาจจะหักเกรดอย่างหนึ่งก็คือเข็มขัดไม่ใช่นะพี่เทนโดเขาเทนโดโซจิเขาไม่ใช้เข็มขัดแนวแบบนี้นะ
<chuckles> โอ้องค์แท้ไอองค์แท้เข็มขัดที่เก๊เหรอ
ใช่เข็มขัดเก๊
อ๋อ
ผมว่าให้
ครับ
tier list นี้กันนะ แบบว่าแท้นะแต่เขาไม่เล่นกันแต่ปากมันแบบอมอยู่ไงมาดู skin ตัวที่สองกันนะครับ
เออ
อะไรเนี่ยกองทัพอเมริกาหรือเปล่าแต่ดูปากนี้ผมว่าก็แบบคิดว่างานแท้หรือเปล่าแบบนี้
โอ้ โหแท้ครับดูปากยังไงก็งานแท้ฮะ
งานแท้นะฮะ
ผมว่าองค์เนี้ย10 ปีที่ยะลาฮะ5 ปีที่นราธิวาสอ๋อเก็บรองกอง
โอ้ อ๋อ <laughs> เก็บลงกล่อง <laughs> ผมว่าลูกพี่คิดว่าจะให้อยู่ใน tier ไหนดีครับ ตัว secret เลยไหมแบบเนี้ย
โอ้ยผมว่างานนี้เขาไม่เล่นกัน
เขาไม่เล่นกันผมให้ tier list ทีนี้นี่กันนะแบบแท้นะ
ใช่องค์นี้เขาไม่เล่นกัน
แต่เขาไม่เล่นกันนะ
เออ
ว้าโจทาโร่นะครับ skin นี้ก็ยังไงครับลูกพี่
โอ้แท้ครับดูป่ายังก็แท้
ดูปากแท้
แต่องค์นี้ผมไม่ค่อยรู้จักอ่ะคุณก้องว่าไงอ่ะ
รู้สึกว่าตัวลูกเล่นอ่ะ ถ้ามันมี stand อยู่ด้วยอ่ะผมว่าเท่นะ แต่ติดที่ว่ามันเป็นร่างแบบ ไม่มี stand เลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
งานแท้ไม่มี stand เนาะ
ใช่
โอ้อยู่ในวงการผมก็ไม่เคยเห็นคนเล่นงานเนี้ยจริงประสบการณ์ผมมาวงการเนี้ย3
ผม
วันตึง
<laughs> ผมว่าผมให้เป็นงานเทียบแล้วกันนะ เพราะว่าแบบไม่มี stand อ่ะ ก็เลยแบบยัง
ๆ <chuckles> มันต้องมี stand ด้วยนะ
ไปได้สุดกว่านี้นะ อือหือเขาเรียกว่าอะไรไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่าครับ
อะไรอะ
แบบนี้
โอ้องค์ไมเคิลครับงานแท้อันเนี้ยงานแท้คือองค์เนี้ยเขาเอามาตีตลาดต่างชาติครับแบบตีตลาดอเมริกาตีตลาดเพลงป๊อปอย่างเงี้ยเออ
ว่าไงครับ ต่างชาติเล่นผมว่า
เออ
ตัว secret เลยครับแบบนี้ แบบ
โอ้โห
แว่นตามีอะไรนี้ด้วย อมปากด้วยนะ
<chuckles> ปากก็ดูไม่ใช่ ผมว่าองค์นี้เก๊ว่ะ เก๊เก๊ผมว่าตีผมตีเก๊นะผมตีเก๊เออ
ใช่ ใช่ครับปากมันยังแบบไม่ได้นะครับเพราะนะเขาโครงมันเอ็มมันหายไปหมดเลยอะตอนเนี้ยอยู่ที่แบบว่าขายไม่ออกแล้วกันอเมริกาอาจจะไม่ชอบนะครับ
ใช่
เพราะว่ามันยังอมไม่อมน้ำแข็งนะ
<giggles> อุ๊ย แต่ข้อนี้ผมขอเถียงนะผมว่างานเก๊ว่ะจริงผมว่าเก๊
อันเก๊เลยใช่ไหมครับผมให้เก๊อ่ะ
สำหรับผมผมว่าเก๊
เก๊เลยแล้วกันครับเพราะไม่อมน้ำแข็งนะ
<chuckles> ไปสรรหากันมาจากไหนวะ
นะครับดูสีหน้านะครับสีหน้าที่แบบโกรธเกรี้ยวนะครับแบบเหมือนแบบเจออะไรอะ
<chuckles>
Reverse Flash นะฮะแล้วปากที่แบบว่าอมน้ำแข็งเหมือนจะแบบ
โอ้
ปากเบ้ๆหน่อยนะฮะ ว่าไงครับลูกพี่
โหวิ่งผ่าน Speed Force โอ้น้ำแข็ง งานแท้ครับงานแท้แต่ เขาไม่เล่นกันงานนี้เขาไม่เล่นกัน
ใช่ครับก็
ผมไม่เคยเห็นเลยอะในวงการผมไม่เคยเห็น
ใน tier นี้นะแท้นะแต่เขาไม่เล่นกันแต่ตัวลิขสิทธิ์อยู่นะ
เออ
ขอโทษสกันหรือเปล่าครับ
ตัวทศกัณฐ์ว่างานเขียวมาเลย อันนี้บล็อกมรกตอันนี้บล็อกมรกตผมเคยเห็นงานมรกต
<laughs> อ่า เขาเล่นกันไหมครับลูกพี่ครับ
แต่ผมเหม็นมิงเมตรงปากเขาอมน้ำแข็งหรือเปล่าอ่ะผมว่าต้องเทียบอ่ะ
มันเหมือน มันอมน้ำแข็งเหมือนอารมณ์แบบอมคนอมน้ำแข็งแบบ เม็ดก้อนเล็กอ่ะตัวอื่น เขาอมแบบก้อนใหญ่ๆอ่ะแต่ให้อยู่
หรือมันเป็นงานแท้ผมว่างานแท้แต่มันแบ่งน้ำแข็งให้ไอตัวไอหัวข้างบนอมด้วย
อ่า ว่าน่าจะอยู่ tier กับ
มันเลยแบบอมน้อยๆอย่างเงี้ย
ผมว่าจะให้ tier แบบเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะ แท้แท้นะแต่เขาไม่เล่นกัน
โอ้
โอเคครับ
วันนี้งานนี่ดูยากเพิ่งเคยเจองานดูยาก ครบ อันนี้หลักการดูงานแท้นะครับมันจะมีดูที่ปาก
ครับ
ดูที่ช่อพระเกศนะผมจำไม่ได้
ครับผม
ที่ว่าตรงรูปปลายผมอะฮะอันนี้แท้
ครับ ครับ
หน้ารูปไข่ ดูเหมือนใช้มา20 ปีงานแท้ตีแท้เลย
ครับผมว่า แต่แบบ
งานแท้งานแท้
มันแต่มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยู่แล้วถือว่าแท้
ใช่ครับ
ว่า
ผมเคยอยู่ในกลุ่มแลกเปลี่ยนนะฮะเขาแลกเปลี่ยนกันผมไม่เคยเห็นองค์นี้เขาแลกเปลี่ยนกันเลย เออเขาไม่ค่อยเล่นกันเออ
อ๋อ งั้นผมให้ tier นี้นะ tier list นี้แล้วกันนะแท้นะแต่เขาไม่เล่นกันครับเป็นของแท้นะครับ
ใช่ฮะ
คิดว่าไงครับผม้
โอ ย แท้แน่นอนครับองค์นี้ รูปหน้ารูปไข่อมน้ำแข็งพระเกศผิวแท้ครับแท้
เออ รอยสักด้วย
อุ๊ยแต่องค์นี้เขาว่าองค์ collab หรือเปล่าครับ
เออน่าจะเป็นตัวแบบ special อะครับเป็นตัวลิขสิทธิ์นะ
โอ้ โหลิขสิทธิ์มาเวลมาเองนะ
ใช่ ใช่
แต่ Doctor Strange เขาดังไหมครับผมไม่ค่อยได้ดูอะ
ก็ถือว่าประมาณนึงครับก็ถือว่าดังอยู่ครับแต่มันไม่ได้ดังเท่าแบบพวก
เย้
Iron Man หรือ พวกกัปตันอเมริกานะครับผม
โอ้เก๊เก๊เอ้ยไม่ใช่แท้สิ <chuckles>
<laughs> ผมว่าก็อยู่ในงานแท้ครับ งานแท้
ถ้าผมตีองค์นี้เก๊นะ วงการนี้เขาไล่ผมออก
เออ
เสียชื่อเซียนเลยอะเออแท้แท้
ใช่ผมให้นี่เลยแล้วกันนะครับ แท้นะ แต่เขาไม่เล่นกันนะครับ
อุ้ย
ก็เท่ดีนะ
เท่ครับเท่เท่แต่เก๊ครับ
จริง ใช่ แบบปากมันไม่อมน้ำแข็งนะครับ
โอ้โฮ
ใบหน้าได้อยู่นะฮะแต่ปากไม่อมน้ำแข็ง
ใช่ครับเก๊ เขาเรียกแบบนี้เขาเรียกเก๊กระจอกครับดูง่ายดูง่าย
ให้ไปเลยครับ งานเก๊ครับแบบนี้ ไม่อมน้ำแข็งครับ ปากเบ้ครับ แบบนี้ไม่ไหวฮะ นี่ Squid Game สกิน
เชด
Squid Game นะครับ
456 พระเอก
ของพระเอกด้วย บอกเลย มีลายสักครับปากอมน้ำแข็งนะครับผม
อุ๊ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
ใบหน้าก็ถือว่าโอเคครับ เหมือนต้นฉบับนะบ้างนะ
องค์นี้ได้เข้าร่วมแข่งขันครั้งสุดท้ายไหมครับ
เข้าร่วมแข่งขันไหม เหมือนแบบเป็นตัวที่แบบพิเศษเลยอะ จับต้องได้ยากมากอะ
อีตัวโจ๊กเกอร์ตัวโจ๊กเกอร์โอ้โฮแท้แท้แท้
แพ้ใช่ไหมครับลูกพี่คิดว่าไงครับ
แต่ ผมว่ากระแสมัน drop อะกระแสมัน drop แล้ว456แบบ Squid Game มันถ้าองค์นี้มาสัก3-4เดือนที่แล้วอะมันจะกระแสมันดีนะ
แบบ ใช่ ถ้ากระแส Squid Game มาแรง ผมว่าตัวนี้เขาเล่นกันเยอะนะ แต่ตอนนี้เขา
โอ้โฮเป็นล้านอะผม
มันซาไปหมดแล้วอะ
ว่าสู้องค์นั้นได้อะ ผมว่าสู้องค์กระเพาะปลาได้อะเอาจริง
ใช่ งั้นก็อยู่ใน tier นี้แล้วกันนะครับ แพ้นะ แต่เขาไม่เล่นกันแล้ว เพราะกระแสมันไปแล้วนะฮะ
drop ไปแล้วเออ
ใช่
ตีแท้เลยครับตีแท้เลยตีแท้เลย
ว่าแท้นะ หมวกก็ถือว่า
องค์ประกอบครบงานแท้
หมวกก็ไม่ได้ PNG ขนาดนั้นนะ คือแบบหมวกถือว่าทำมาได้ดีนะครับผม
<chuckles>
แว่นพวกแบบว่าสร้อยคออะไรที่เขาให้มา อู่ ก็ไม่ได้แย่นะครับผม ฮะ
แท้แท้งานแท้แน่นอนครับงานแท้แน่นอน
งานแท้ครับ งานแท้ งั้นผมให้นี้เลยแล้วกันนะครับ ไอตัวที่แบบว่าแท้นะ แต่เขาไม่เล่นกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเนื่องด้วยแบบว่ามันเป็นตัวยุโรปนะ ไม่ค่อยมีใครเอามาลงกันนะฮะ
ผมเห็นตัวนี้ทีไรผมนึกถึงโขดหิน
<laughs>
ไอ้หนูเข้ามานี่สิ
<laughs>
<chuckles>
รอยสักถือว่าครบนะ รอยสักมีแหวน
ผิว ผิอา
อะไรเงี้ย พันก็แบบ
หน้า
อมปากอ
โครงหน้าได้รูปไข่
มดีนะครับ
น้ำแข็งเออ
ว่า
งาน collab งาน
ตัว
collab
ใช่ งาน collab ครับ ผมให้นี่เลยนะครับ ตัว secret เลยนะฮะ
นี่ผมรอออกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอครับ
ใช่ผมรอออกแล้วผมจะไปแลกเออองค์เนี้ย
เฮ้ย
โอ้โฮงานญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่นครับ รอบนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะฮะ แต่รู้สึกว่าแบบมีการ <laughs> ยกขาขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวปกติเขาไม่ได้ยกขามานี่ <laughs>
<chuckles> แต่องค์แท้นะองค์แท้ผมเห็นเล่นผมเห็นคนเล่นกันอยู่นะ
ส่วนมากก็เป็น skin ที่แบบปิดเสื้อ อันนี้แบบเปิดหัวไหล่นะครับ แบบเฮ้ย skin นี้เปิดหัวไหล่นะ <laughs>
เนื้อเห็นรูปแท้ครับงานแท้งานแท้
ผมให้ tier list นี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นแบบกลุ่มสายอนิเมะตัวยงเลยครับ ตัว secret ของอนิเมะเลย
<chuckles> เชดอา
กัปตันอเมริกาครับผม <laughs>
ทำหามาจากไหนกันวะ
ถึงแบบว่ารูปทรงอ่ะอาจจะไม่เหมือนต้นฉบับมากครับหัวอาจจะบีบๆไปหน่อยนะครับแต่ปากอมน้ำแข็งนะครับผม
โอ้โหแท้แท้แท้
แท้ครับแต่
ตีแท้ไปเลยเออตีแท้ไปเลย
รู้สึกว่าหมวกมันบีบหัวมากเกินไปนะผมไม่ชัวร์ว่ากัปตันอเมริกาหมวกมันบีบหัวขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
โอ้ แต่มันได้นะเพราะทรงมันเป็นทรงรูปไข่ไงหน้ารูปไข่พอดีไง
รูปไข่เลยนะ
แท้งานนี้แท้เออ
เทป
secret ใช่ไหม
ใช่ตัว secret เลยครับ
เนี่ยตัวนี้แหละเอสู้ All for One ตอนจบเนี่ยตัวนี้เลยองค์นี้เลย
รู้สึกว่าทำไมทรงผมเนี่ยคือทำไมมันไม่ย้อมเป็นสีเหลืองไปเลยมันทำไมมันต้องมาไว้ <laughs> จังไว้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ยังงงอยู่เลย
แต่งานแท้ครับงานแท้งานแท้อืม
แต่ครบองค์ประกอบนะครับแต่ติดอย่างเดียวนะครับทรงผมนะครับทำไมไม่ย้อมเป็นสีเหลืองไปเลยนะครับผมก็เลยอาจจะหักคะแนนเรื่องนี้นะ
ผมว่ากลุ่มอนิเมะเขาอาจจะเล่นกันนะ หักเหรออ่า
ผมน่าจะหักคะแนนนะเพราะถ้าย้อมเหลืองก็คือแบบออไม้เต็มตัว
เก็ตครับเก็ต
เลยให้แบบว่า เป็น ออไม้ที่แบบงานแท้นะแต่เขาไม่เล่นกันนะ
โอ้
<laughs>
โอ้ ตายแล้วอุตส่าห์ร่างทองคุณก้อง นี่เก๊กระจอกงานเก๊กระจอก
โอ้ เอเลยใช่ไหมครับเขาโครงหน้าไม่เหมือน
เก๊ครับเก๊
ต้นฉบับเลยนะครับปากก็ไม่อมน้ำแข็ง
หน้าไม่ใช่รูปไข่ใจปากก็เป็นน้ำแข็งโอ้
เหมือนแบบว่างบเขาจะไม่ถึงนะครับชุบแค่ทั้งหน้าทั้งอันนี้นะครับแต่หัวไม่ชุบไว้นะครับยังเหลือผมดำๆไว้อยู่นะ
<laughs>
ให้เป็นงานเก๊เลยแล้วกันนะครับเพราะเขาคงไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
<laughs> อย่างเหมือนนะ
ว่าไงครับแบบนี้
งานแท้แน่นอนครับดูจากลักษณะทั้งหมดงานแท้ตีแท้ได้เลยแต่ โอ้ผมว่ามันเก่าไปหน่อยอ่ะผมว่าน่าจะขายไม่ออกหรือเปล่าต่อให้แท้ก็น่าจะขายไม่ออกอ่ะผมว่า
แท้อยู่นะครับปากอมน้ำแข็งนะ สกินลายสักถือว่าครบนะครับอย่างนี้นะครับแบบว่า อยู่ที่แบบว่า
เฮ้ยอยู่เทียขายไม่ออกก็ได้ครับ
จะขายไม่ออกเลยครับ โอเคครับ
ใช่ฮะมันเก่าไปแล้วอ่ะมันเก่างานมันเก่าไปแล้ว คุณก้องมันไม่ใช่นักสู้พันข้าวเหนียวใช่ปะผมไม่เคยดูอ่ะแต่ไอ้ข้าวเหนียวข้างหลังนี่ไม่ใช่ใช่ปะ
<chuckles> ใช่ครับผมแต่ปากอมน้ำแข็งนะครับมีฟีเจอร์พิเศษนะครับขอบตาดำนะครับ ขอบตาดำด้วยที่ว่ารอยสักเนี่ยมันเป็นรอยสักพิเศษรอยสักใหม่เลยนะครับตรงแขนข้างขวานะ
โอ้ย ตรงนี้ดู อุ๊ยทำไมผมรู้สึกว่ามันจะไม่แท้วะ แต่ปากผมน้ำแข็งอยู่นะ
มันปากอมน้ำแข็งครับแต่มันน่าจะงานเทียบนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบรอยสักมันไม่เป๊ะเท่าไหร่ครับ
ใช่แล้วรูปหน้าก็ดูไม่เป๊ะด้วยผมว่างานเทียบใช่ผมว่างานเทียบ
งั้น
ทรงหน้าไม่ได้ทรงหน้าไม่ได้
ให้งานเทียบเลยแล้วกันนะครับผม
โอ้โห
ตัวนี้นะครับใครครับเนี่ย
เก๊กระจอกฮะดูแต่ไกลก็รู้ว่ามันไม่ใช่งานแท้อะไม่ใช่งานแท้ปากไม่อมน้ำแข็งฮะ
ปากก็ไม่อมน้ำแข็งครับไว้หนวดไว้เคราแต่ไม่อมน้ำแข็งนะครับทำไม่ได้นะแบบนี้งั้น
ปากไม่อมน้ำแข็งนี่ตีเก๊ได้เลย
นี่ครับงั้นให้ไปเลยครับงานเก๊ครับผม ไม่ไหวจริง
โอ้โห
<laughs>
<laughs> อันนี้ผมว่าเกย์คนละบล็อกเลยว่ะโอ้โฮตลาดยุโรปผมว่าคนละองค์องค์เนี้ยอย่าเรียกเก๊เลยครับน่าจะผิดองค์เลยครับอันเนี้ยไม่ใช่เก๊แล้วคนละบล็อกอันเนี้ย
อันนี้คนละเซตเลยครับ อันนี้ใครเอามาก็ไม่รู้
ใช่ครับ
ไอ้เก๊ได้จริงๆ
โอ้ไม่มีงาน DC ให้ผมหน่อยเหรอวะ
ของลิขสิทธิ์นะครับ แต่มาเวลเขาส่งรัวๆเลยครับ ช่วงนี้สายหนังเขาทำรายได้นะฮะ
โปรโมตภาคใหม่ครับเดี๋ยวก็มาแล้วอาแท้ครับองค์นี้แท้
ครับ แท้นะครับ เป็นตัวแบบ secret เลยนะครับเพราะมันเป็นแบบตัวเทพเจ้าอะฮะ
เห็น ใช่ครับเห็นคนเล่นกันอยู่
ใช่ใช่
<chuckles>
เออนี่ครับ
<chuckles> ไหนหนูครับ
หนูน่าจะอยู่ใน
หนูอยู่ในหมวก
ใช่ครับ อยู่ในหมวกครับ เขาบังคับเอ็มอยู่นะครับผม
อ๋อ
องค์ประกอบครบนะ ด้านหลังอ่ะ มีทั้งแบบตัวแบบนี่มีตัวประกอบครบนะ ไอสักก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปปากอมน้ำแข็ง
โอ้โฮ แท้ครับแท้แท้แน่นอนครับแท้แน่นอน
ใช่ครับ แต่ถ้าเห็นเงาหนูสักหน่อยนี่ผมว่าสุดนะ ก็เลย
ดำๆตรงหัวนะผมว่าใช่นะเงาหนูอะ
ใช่เหรอ เออว่ะ
ใช่
ว่าหนูมันอยู่ในนั้นแหละ
เออนี่ลองวาดดูลองวาดได้แล้วหนูอะไรเงาหนูเออ
เออ เฮ้ยเฮ้ยดูสังเกตดีๆมันดำๆหน่อยๆเนี่ยแม่งน่าจะหนูอะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยตัว
เงาหนู
secret เลยแบบนี้ครับผมไม่พูดอะไรเลยตัว secret เลยแบบเนี้ย
<laughs>
<laughs> แม่ง
ซ่อนหนูอะ Secret อา
เออมีหนูด้วยซื้อไปคุ้มครับคือมีทั้งหนูอยู่ในหมวกเนี่ย
โอ้โฮ <laughs> แล้วผมจะดูยังไงเนี่ย
ได้เลยงานเก๊ครับคือแบบทำไม่เนียบเลยครับแม่งหูทะลุออกจากหลังมานี่มันไม่ใช่ครับ <laughs> มันไม่ใช่แล้ว
<laughs> แต่อุ๊ยแต่เนื้อผิวที่มือนี่ก็เหมือนของแท้อยู่นะครับแต่ดูมันดูจุดอื่นไม่ได้เนาะ
ครับ มันไม่เนียบครับงานนี้
ผมว่าเก๊ๆตีเก๊ไปก่อน
งานนี้เตอร์นี้ไม่แท้ครับตัวนี้เก๊ครับ
โอ้
ว่าไงครับ
สรรหาแท้ครับงานนี้แท้ดูง่ายเลยแท้ดูง่ายอันนี้แท้ดูง่ายแพ็กเกจรูปหน้ารอยสักเออครบผิวครบๆๆ
ครับ งั้นผมให้ไปเลยนะครับวาซีเกตเลยนะครับผม
โอ้โฮ
เป็นทรงชนเผ่า
เก๊เลยเก๊เลยเออ
ใครไม่รู้เลยครับเนี่ยแบบใครพี่เอ็มแน่ๆแบบเนี้ยอันนี้ปากไม่อมน้ำแข็งนะครับ
ตีเก๊ครับตีเก๊
ได้เป็นงานเก๊แล้วกันนะครับผมปากไม่อมน้ำแข็งครับยิ้มเกินนะครับ
เก๊เก่าอะ องค์เนี้ยผมได้ยินไอ้นั่นมาคำว่าบอยท่าพระจันทร์น่ะหามาใครมีให้18 ล้านจริงองค์นี้แหละหากันให้ควักจริง
ราคามันอัพว่ะ
แท้ไหมเรามาส่องกันว่าของเราที่เรามีเราแท้เปล่าเราจะรวยนะเนี่ยเรามีองค์เนี้ย
เปล่าวะไอ้แขนนี่คือที่
อุ๊ยปากใช่ปากใช่
ออกมานี่คือแบบใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ๆผิว
ใช่นะ กระเพาะปลา
ผิวใช่ปากใช่โอ้โฮ
โอ้
อุ๊ยองค์นี้แท้ว่ะเรารวยแล้วว่ะมันมีกระเพาะปลา2เกรดครับผมไม่รู้ไอ้ตัวเนี้ยเกรดแพงหรือเกรดถูกดิตอนเนี้ยโอ้โฮถ้ามันเกรดแพงเนี่ยเรารวยนะก้อง18 ล้านนะ
หากันให้ควักนะว่า ครับ
เขาเรียกว่าแท้แบบราคาเพชรยอดมงกุฎฮะเจ้าตลาดเขาเล่นกันองค์เนี้ยเออ